โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมเองนะเลดคุงนะครับ วันนี้อยู่เกม Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Blox fruit ครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาทำซีรีส์ใหม่นะ ซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็คือซีรีส์อะไรรู้ไหมทุกคน ซีรีส์แบบ เออ น่าจะทำยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้อาจจะจบยากหน่อยนะง่ายๆคือไม่มีวันจบนะครับ ซีรีส์นี้ก็คือฟาร์มรหัสตัวเองนะครับ ก็คือรหัสแบบหลักเลยอะฟาร์มรหัสหลักนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะเป็นซีรีส์หาของนั่นแหละนะ เนี่ยพวกซีรีส์หาของอะไรอย่างงี้นะครับ เรียกง่ายๆคือ ผมนะครับจะแปะไว้เขียนไว้นะครับ ว่าซีรีส์หาของนะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้นะครับว่า ผมนะก็คือกัน Channel นะครับ เพราะว่าผมได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็น RedkungGamer นะก็ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปกช่องมาด้วย ต้องจำกันได้นะ อย่าลืมด้วยนะครับ ชื่อช่องอันนี้น่าจะจำง่ายนะครับ ก็คือเลดคุงนะ ผมจะเอาให้มันจำง่ายสุดแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องไปหานะครับ ก็คือ มีอะไรบ้างที่เรายังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ขอดูแป๊บนึงนะ <coughs> อันนี้มีแล้วแว่นตาโดฟลามิงโก มีหลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ <coughs> มีอะไรบ้างที่ยังไม่มี เดี๋ยวผมจะไปซื้อนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวผมต้องไปโลกสามก่อนนะครับ <coughs> ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาตามหา เออหมัดดราก้อนนะครับ วี ทู นะ เพราะว่า ผมยังไม่มีนะครับ <laughs> มาแปลกๆนะ ผมยังไม่มี เฮ้ย อะไรอะเดี๋ยว trade กันนิดหน่อยก่อน มีอะไรบ้าง มีอะไร trade ไหมอ่า อ่าฮะ trade แป๊บนึง โอเคนะครับ เราได้เวลาเดินทางละ อืม ไปไหนดีอะอืมไปนี่ด้วยกัน ไป เอ้า ไปผิดที่ เอ้า อันนี้มันคืออะไรผมไม่เข้าใจ อ๋อ อันใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราได้เวลาเดินทางนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้เวลาแล้ว ซึ่ง ผมนั้นนะครับ ก็จะทำการไปหาหมัดมังกรก่อนนะ หมัดมังกร วี หนึ่ง ผมได้ซื้อไปแล้วนะครับ ทุกคนก็อยู่แถวนี้เลยครับ ข้างบนข้างบนนั้นนะข้างบนนั้นแหละนะครับ เออเอออย่างนั้นกระโดดขึ้นไปนะครับ กระโดดขึ้นไป อยู่ซอกไหนวะ ลืมอ่ะนี่ไงเจอละซาบินะครับ หลบลิขสิทธิ์นะ โอเค นี่นะครับ มาตอนนี้ใกล้สี่ร้อยแล้วนะ นะ นี่นะครับ ซึ่งอาจจะนานหน่อยนะครับ ซีรีส์นี้นะ เออ เฮ้ย ต่อยไป ส่วนเปลี่ยนผลทุกห้าสิบเลเวลอยู่ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็รอกันหน่อยเด้อ เพราะมันทำยากนะครับผลนี้นะครับ ซึ่งเปลี่ยนผลทุกห้าสิบเลเวลก็พยายามจะทำแหละ ผมเวลสี่ร้อยกว่าแล้วนะตอนนี้ ผมกำลังถ่ายอยู่แล้วนะครับ คือซีรีส์เปลี่ยนผลทุกห้าสิบเลเวลเนี่ย จะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับ ในการทำเลยนะ ว้าพับ บาย เออ โอเค ไปโลกสามกันเลย มา ไปละ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เวลานะครับ ตอนนี้อยู่โลกสามแล้วแหละนะ ซึ่งผมนะครับจะต้องฟาร์ม mastery ของหมัดมังกรให้มันถึงสี่ร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ ไปเกาะของไอ้นี่นะครับ เกาะอะไรวะ เกาะกระดูกอะเออใช่เกาะกระดูกนะครับ แล้วเราก็ไปฟาร์ม mastery ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ฟาร์ม bone ด้วยนะ เพื่อที่จะไปสุ่มแล้วให้ได้ลูกไฟ อ่ะผลปีศาจ เรียบร้อยครับไม่มีผลอะไรดีนะ อืม เฮ้ยหวัดดีนาย เอาว้าไปไหนเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะครับ ตอนนี้เราได้เวลาเดินทางมาแล้ว โอเค ซื้อเรือแป๊บนึง ผมจะซื้อทำไมอ่ะ ผมลืมไป ผมสามารถวาไปได้ ไปกันเลย ตูม โอ้ยอุ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราได้เวลาเปลี่ยนผลเป็นผลพระก่อนนะ อ่ะ ผลพระ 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 อืม ได้ละ เอาได้มาละ เปลี่ยนผลเลยนะครับ จากผล portal เป็นผลพระนะ ปุ๊บ โอเค ผลพระ ซึ่งผมก็จะใช้ผลพระนะครับ เป็นการฟาร์มนะครั้งนี้ ปุ๊บ เอเรนเยเกอร์ โหหมัดหมัด ต่อได้เลยนะ ปุ๊บ หุย แรงอยู่นะ ขนาด วี หนึ่ง ยังแรงเลย ปุ๊บปุ๊บอืมเนี่ยครับ ผมก็จะเล่นไปนะครับ ผมก็จะเก็บ bone ด้วยนะ อ่าอ่าอ่า มันปล่อย skill ได้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะปล่อย skill เป็นลูกไฟนะ ไม่ใช่ เออ ผลไฟปะน่าจะปล่อย skill เป็นผลไฟแต่ก่อนนะครับ เออ ปล่อยไปครับ เนี่ย ได้ bone ด้วยนะ โคตรดีเลยผมชอบนะครับ ได้ bone นะ อย่างเงี้ย ข้างล่างก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะสลับลงไปเรื่อยๆนะ อืม ก็ work ดีนะครับ สลับลงไปข้างล่างด้วย เฮ้ยดีมันทะลุได้นะเว้ย จริงๆ อ่ะ แล้วก็สลับไปครับ นะครับ อยู่นู่น กีตาร์บุ๊กผมยังทำไม่เสร็จเลยอะ <laughs> ผมต้องหากีตาร์บุ๊กเดี๋ยว อี พี หน้ามาหากีตาร์บุ๊กด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหมัด God Human อะไรอย่างงี้นะ อ่า อืม ที่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างบน ที่เหลือนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นอย่างนี้แหละนะ อ่า แล้วมันก็จะเกิดพอดีนะครับ ข้างบน ซึ่งข้างบนเราลากทีเดียวเลยก็ได้นะ เมื่อกี้ผมลากแบบน้อยไปนะครับ เออ เราจะเก็บ mastery ครบ สี่ร้อย สำเร็จนะครับ แล้วก็ฟาร์ม bone ด้วยนะ อ่า นี่ครับ แล้ววนกลับไปข้างล่างนะ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามันไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ ก็ลากกลับมาตีได้นะ เนี่ยตีได้ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบ time lapse นะ ก็คือแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย Mastery สี่ร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันก็ถึงสักทีนะมันกลับล่างมาหนึ่ง คือตอนนี้ก็ถึงแล้วแหละนะครับ แต่ผมลืมคิดไปนะครับ เราจะต้องมี fragment กับเงินอีกจำนวนมากนะครับ ซึ่งน่าจะยังไม่ได้นะ ถ้าสมมติเราเอาไปแลกนะครับ เราต้องหาลูกไฟก่อนนะครับ เราต้องหาลูกไฟแล้วก็ไปแลกนะครับ อันนี้ที่ผมจำได้นะ มันต้องใช้ fragment ด้วยนะ ซึ่ง fragment ผมยังน้อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลงดันด้วยนะ โอเค แป๊บนึงนะ ใช่ปะผมลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองซุ่มหน่อยก็ได้ เพื่อได้นะครับ แบบฟุกๆกันนะ ไม่เอาเยี่ยพี่คูณสองไม่อยากจะฟาร์ม โอ้ได้เงินนะครับก็ยังได้อยู่นะ เงินอีกแล้ว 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 โอเคนะครับ ก็แค่นี้แหละนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงดันกันก่อนนะครับ มันต้องวาไปที่ Tiki Outpost นะครับ แต่ผมไม่ได้จะไป Tiki Outpost ไงปัญหา เราจะต้องไปลงดันนะครับ ไปพร้อมละ ได้เวลาลงดันละ เดี๋ยวผมนะครับ จะทำการขับเรือนะครับ เพื่อที่จะไปลงดันนะ คลิปนี้นะครับ น่าจะยาวถึงครึ่งชั่วโมง แต่ผมจะตัดมา เป็นชั่วโมงเลยชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ผมจะ render ให้มันแบบไม่เหลือไม่กี่นาทีนะ ก็จะตัดฉากเยอะหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เวลาเดินทางไปแล้วนะครับ ที่เกาะปราสาทตรงนั้นนะ โอเค ไปเลยแล้วกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนเราไปแลกเราต้องมีหมัดมังกรอยู่กับตัวหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเนี่ยลองใช้อยู่นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนนะครับ หมัดเป็นหมัดอื่นนะ เพราะว่าหมัดมังกรมันตอนยังแบบปกติอะ วีหนึ่งอะมันกาก พูดง่ายๆเลยนะครับ วีหนึ่งมันไม่ค่อยดีนะ ซึ่งผมจะไปเปลี่ยนหมัดก่อนนะครับ Electro ไหมหรืออะไรอย่างงี้ เอ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับมัน rework แล้วนี่ อ่า มาแล้วนะครับกลับมาเป็นหมัดเดิมนะที่ผมรักนะ เนี่ยมันสวยมาก ผมชอบนะครับ ชอบเกินนะครับปึ๊บ เนี่ยวูว้าว เนี่ยนะครับ มันพุ่งได้ด้วยนะ โอเค เราจะไปซื้อชิปลงดันก่อนนะครับ มา ต้องเอาผลกากๆออกมานะครับ ในการที่เราจะไปนะ ผลอะไรดี ผล rocket แล้วกันนะ ผล rocket แหละดีละ ผล rocket ผล rocket ดันอะไรดี อ่า สาม โอเคน้ำนี่คือดันมืดนะ กดซื้อเลยแล้วกันสามสอง ปึ๊บ อืม มีใครจะลงดันบ้าง มีใครจะลงดันกับผมไหม เฮ้ย ลงดันด้วยกันเปล่า ถึงแล้วนะครับ มา เราก็จะลองมาลงดันกันเลยนะ โอเคเริ่มครับ มาตีเลย สามทีมันก็ตายแล้วนะครับ จริงๆ สามทีมันก็ตายแล้ว โอ้ ผมชอบนะครับบัตรนี้ สนุกดีนะครับ เล่นบัตรนี้สนุกดี โอเคนะเดี๋ยวผมขอกดตัดไปเลยแล้วกันนะจนกว่าเราจะได้ fragment ห้าพันนะ โอเคสามสองไปเลย บอสจะดับแล้วนะครับ อีกไม่นาน มา โอเค บอสดับเหอะ รีบดับเหอะ เออ ดับสักที โอเค เอา save ผิดเกาะมาเกิดเกาะนี้เฉย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลงดันรอบที่สองกันต่อเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บ fragment ครบ ห้าพัน แล้วก็เงิน สาม ล้าน ซึ่งผมตัดฉากไปนะ ก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้จะจบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ มาผมกด learn ได้แล้วนะ ความจริงนะครับ เราไม่ต้องใช้ลูกบอลไฟนะ เรากด learn ได้เลย มา โอเค ได้หมัดมังกรสุดที่รักของเรามาแล้วทำไมเกมมัน lag สงสัยผมเปิดนานเกินนะครับ เนี่ยผม เอ เอฟ เค แบบ เอาง่ายคือวันนี้เนี่ยผม on ใน Blox fruit หลายชั่วโมงมากนะ จริงๆ นะ นี่นะครับมันก็เลย lag นะ โอเค ตอนนี้ผมได้หมัดมังกรสุดดีมาแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้กับช่องกัน Channel ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปเติมร้านคิตตันช็อปกันด้วยนะ ร้านนี้เติม Robux ดีมากนะ เออ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยมาโปรโมทนะ วันนี้ไปก่อน bye อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ลองสอบหมัดมังกรก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาหาอะไรดี กีตาร์บุ๊กผมว่าอาจจะทำก่อนนะครับ อาจจะไม่ถ่าย โอเคไปละ โอ้ยอะไรเนี่ย